ตึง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 เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปตังใดเหียอีโอเดตอะ
เอ๊ะไปตังใดฮะโอ้
โอเดตไปตังใดเหีย
เนี่ยเหรอ
มันไปตังใด
มาหูอยู่ต่ำเนี่ยกะ
โอ
ก็ว่าออกก็ซื้อ
้นี่กะ น้ำไหลไฟดับอู้แล้วก็
ตึงจริงตึงจริง
สดไปตั้งหนึ่งวกไปตั้งหนึ่งมึงว่ามันเป็นอย่างไรอ๋อเป็นคนอย่างไรอ๋อ
ก็ไปโค่นของมันน่ะกะปีเนี่ยกะ
มาใจมันอู้เป็นคนที่แบบสดไปเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่งและคนที่บ่เคยอยู่ด้วยกันเปิ้นบ่ใจเข้าใจมันอู้ตังกลางมาก่อนหัวมันกับบ่เล่าเก้ามันกับบ่เล่าเลยบอกหูเก้าหูปลาย อีโอเดตเป็นอย่างไรพ่องมึงว่าอ๋อ ความเห็นของมึงอะ
ก็บอกหูนะปี
เออ มาใจแค่ถามความเห็นว่ามึงเห็นว่ามันเป็นคนอย่างไรอย่างพี่ว่าก่อ อู้เก้ากับบ่อู้ปลายกับบ่อู้อู้เรื่องหนึ่งสดไปเรื่องหนึ่งสักเตือนเขากำลังถ้าฟังเรื่องนั้นสดไปเรื่องอื่นแถมอย่ามึงมีความเห็นเป็นอย่างไรในฐานะที่มึงอยู่กับมัน
บ่หูบ่หู
เออ ถามอย่างกับบ่ฮู้บ่ฮู้มึงเนี่ย มึงฮู้อย่างพ่อง
พี่สาวน้องเหมือนจะพี่โอเดตเหรอ
ก็มึงฮู้อย่างพ่องกับตัวมันน่ะ ถามอย่างกับบ่ฮู้บ่ฮู้อ่ะ
เฮ้ยน้องเหมือนจะเปลี่ยนพี่โอเดตเหรอมาถามน้องน้องไปหูอย่างไร
ก็กูแค่ถามว่าในความเห็นของมึงมึงหันว่าเป็นคนอย่างใหญ่เฮ้ย
ก็น้องเหมือนจะเป็นนางเหรอ น้องบ่หูน้องบ่หูพี่น้องบ่หู
เออ กูถามความเห็นของมึงกูไม่ได้ถามว่ามึงเป็นมันก่อมึงฮู้หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันทั้งวันเนี่ยมันเป็นคนอย่างใหญ่เป็นคนที่อู้บอกอู้เก้าอู้ไปสดเข้ามาเรื่องนั้นนิ้วเรื่องนี้หน่อยต่อนอบต่อแนบกูเลยฟังหมูเรื่องกูเลยถามมึงมึงกับเฮ้ย มึงเป็นคนอย่างใหญ่
ก็น้องบ่หู น้องบ่หูน้องบ่หู
แล้วมึงเป็นคนอย่างใหญ่มึงจะบอกฮู้อย่าป้องว่ามันเป็นอะไรอย่างมึงยังมาถามมันป้องพี่โอเดตเป็นคนอย่างใหญ่ อย่างอู้บอกฮู้เรื่องบึดไปตั้งนึ่งบึดไปตั้งนึ่งอีกอะ
แล้วปีมาถามน้องคนเดียว
คนอื่นเปิ้นมาหัวเรื่องเขามาถามกูเนี่ยอีโอเดตมันว่าอย่างกูจะเป็นหูกูก็เลยมาถามมึงเนี่ย
ฮ่าที่ปียังมาหูแล้วน้องจะหูได้อย่างไร
ก็กูถามความเห็นมึงว่ามันเป็นคนอย่างยายเวลามันอยู่ตัวมึงอ่ะมันกวนประสาทเนี่ยกะก็ว่ามันตั้งใจก็ว่ามันเป็นแต่มันมีปัญหาทางจิต เฮ้ย
ก็บอกหูอ่ะ
มึงมีปัญหาทางจิตกับกูละกูบอกมึงแล้วว่ากูแค่ถามความเห็นมึงว่ามันเป็นคนอย่างไรกูไม่ได้ถามว่ามึงเป็นอย่างไรเฮ้ย
ไม่รู้ค่ะ
อีบอกเนี่ยกูถามความเห็นว่ามึงอ่ะหันว่าอีโอเดตเป็นคนอย่างไรเฮ้ย
ไม่รู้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 
เฮ้ยอีบอกเปิ้นถามตะอี น้องไม่ใช่เป็นมันหรอมานี่มันคนเนี่ยโทรศัพท์ขว้างหัวมึงรำคาญ
ไม่รู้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 
เออ อย่างกับบัดใจเปิ้ลแค่ถามมาได้ ว่าเป็นอย่างไรโอเด็ตมันเป็นอย่างไร
น้องมาใจไปโอ
มันเป็นคนอย่างไร
น้องมาใจพี่โอเดตน้องมาจะเข้าไปสิงในร่างมันแล้วน้องจะได้หูแล้วพี่
เหรอ อีบอกมันเล่นลิ้นกับกูนี่เปิ้ลแค่ถามความเห็นเฮ้ย
น้องมาใจผีเข้าสิงในร่างมันได้แล้วจะหูนิสัยมันทุกอย่าง
ไม่พีเผยอย่าง ก็แค่ถามว่ามันอย่างเป็นคนอย่างอี้เป็นคนอย่างใหญ่ยามึงนี่มันคนละกูรำคาญใกล้ อุ้ยอันยังกับบาใจ เปิ้ลถามตาอี้บาได้อ่ะ มาตอบกวนตีนกวนประสาทกูเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คานอีบอก